18 ปีก็สมัครทหารเกณฑ์ได้ นะครับ แล้วก็ 17 ปีก็ไปขึ้นใบกองเกิน หรือว่าไปรับใบสด9ที่อำเภอได้นะครับผม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมพราน บ้านๆนะครับ แล้วก็
หนึ่งในใจคุณครับผม
นะวันนี้พราน บ้านก็มี สาระดีๆนะครับ มาแจ้งข่าวให้กับพี่ๆน้องๆของเรานะครับสำหรับ นะ เยาวชนนะครับ ที่มีอายุตั้งแต่ 17 ปีบริบูรณ์ นะครับ ก็ไปขึ้นใบกองเกิน นะใบกองเกิน แล้วก็ไปรับใบสด9นะครับ ที่สัสดีของแต่ละอำเภอนั้นๆนะครับ พราน บ้านก็เพิ่งพาลูกชายไปรับมานะครับ ไปรับมาเมื่อไม่นานนะครับ จะเป็นใบสี่เหลี่ยมนะอันนั้นเขาเรียกสด9นะครับ พราน บ้านไม่ได้มีตัวอย่างนะครับ ไม่ได้มีตัวอย่างให้มาดูนะครับ แต่ก็มีที่สัสดีอำเภอนะครับสำหรับคนที่มีอายุตั้งแต่ 17 ปีนะครับ 17 ปีนี้ก็คือเกิดพ.ศ. 2551 นะครับพ.ศ. 2551 นะครับเขานับ เป็นปีนะครับ ตั้งแต่เดือนมกรานะครับ ถึง 31 ธันวา นะครับ ก็ไปรับใบกองเกินได้ นะที่สัสดี ของแต่ละอำเภอที่ท่านอยู่นะครับ สามารถไปขึ้นใบกองเกิน แล้วก็เอาใบสด9มานะครับ แล้วก็ 18 ปีก็สมัครได้นะครับ สมัครทหารเกณฑ์นะสมัครทหารเกณฑ์นะครับ เริ่ม ตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะ
แมน
ก็สามารถ ไปสมัครได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดรับสมัครแล้ว นะตั้งแต่วันที่ 1 กันยานะครับ 1 กันยาเดือนนี้นะครับ จนถึง เดือนมกรานะครับเขาก็เปิดรับสมัครนะครับทหารเกณฑ์นะครับ ก็ไปสมัครได้นะครับ แล้วก็ จะเริ่มไปฝึกช่วงเดือน พฤษภานะครับ เมษาพฤษภา1
พฤษภา
พฤษภานะครับ ก็จะเริ่มเข้ารับการฝึกนะครับ
ผัดสองต่อหนึ่งพฤศจิ
เข้ารับ ผัดหนึ่งนะครับ เริ่มผัดหนึ่งเลย
อ่า
นะครับ ก็เราก็สมัคร ได้นะครับ ไปสมัครได้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ วันที่1เดือนนี้นะครับเขาก็เปิดรับสมัครแล้วนะครับ ก็ถามว่าสมัครที่ไหนนะก็สมัคร อยู่ที่ สัสดี
อำเภอ
ของแต่ละอำเภอนะครับ ใครอยู่อำเภอไหนก็ไปสมัครตรงนั้นนะครับ ก็สามารถไปสมัครได้ นะก็เป็น ข่าวสารสาระดีๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปขึ้นทะเบียนกองเกินตั้งแต่อายุ 17 ปีนะครับ เพราะว่าพานบ้านพาลูกชายไปนะครับ โดนเขาปรับ นะโดนเขาปรับไป 300 นึกว่าเริ่มตั้งแต่ 18 ปีนะครับแต่ว่าที่จริง
มันต้อง 17
17 ปีขึ้นไปนะครับ17 ปีบริบูรณ์นะก็เริ่มไปเอาใบกองเกินหรือว่าใบสด9นะครับ แล้วก็ 18 ปีก็สามารถสมัครรับราชการทหารนะครับ เป็นทหารเกณฑ์ได้ นะก็เป็นข่าวสารดีๆนะครับ มาพูดมาเล่าให้ฟังนะครับบอกต่อนะแล้วก็อายุ 20 ปีนะครับอายุ 20 ปีก็ไป รับใบหมายเรียก
หมายเรียกหมายเรียก
นะครับ ใบหมายเรียกนะครับแล้วก็ 21 ก็เข้าไปเกณฑ์ทหารนะแต่ถ้าใครไม่อยากไปเกณฑ์ทหารนะครับก็สมัครเลย
11 เขา
นะครับเริ่มตั้งแต่อายุ 18 ปีนะครับ18 19 20 21 สมัครได้หมดนะครับหรือบางคนที่ไม่ได้ไปคัดทหารนะครับไม่ได้ไปเกณฑ์ทหารก็21
จับนม
22 ก็สมัครได้เหมือนกัน
จับนมจับนมจับนม
นะครับ ส่วนมีพิเศษอีกนะครับ
จับนมจับนม
พิเศษ ก็คือนะ จบม.6 นะครับก็จะได้ลดหย่อน
ลดหย่อน
ก็จะได้เป็นแค่1 ปี นะครับแล้วก็คนที่จบปวชก็
ปวสปวส
ปวสปวชนะครับก็เหมือนกันนะ
จะเอาวุฒิการศึกษายื่นลด
ใช้วุฒินะครับใช้วุฒิไปยื่นเราไปยื่นเสร็จนะครับก็จะได้ลดนะครับลดส่วนลดในการที่จะเป็นทหารนะครับเราก็จะเป็นแค่1
ส่วนลด
ปีนะครับส่วนคนที่จบปริญญาตรีนะครับก็จะได้เป็นแค่6 เดือน นะ
อยู่ที่ใจสมัครจะเป็นต่อหรือว่าจะ
ไปได้
เป็นตามที่วุฒิการศึกษาของเรายื่น
ครับ
จะเป็นส่วนลด
ก็ถ้าใครอยากสมัครอยู่ต่อก็อยู่ได้นะครับอยากอยู่ให้ครบ2 ปีหรืออยากจะเพิ่มเติม
อ่า
นะครับ3 ปี 4 ปีนะครับจะหลังจากที่เราจะปลดประจำการเราก็สมัครต่ออยู่ต่อนะครับอยู่ต่อได้นะครับถ้าใครอยากสมัครหรือว่าใครอยากรักในอาชีพนะครับเราก็ไปสอบนะครับสอบต่อสอบเป็นนายสิบนะครับไปสอบเป็นนายสิบเขาก็จะเปิดนะครับเปิดรับสมัครการสอบอยู่ตลอดนะครับถ้าใครสนใจนะใครอยาก
อ่า ใจ
จะเข้ามารับใช้ชาตินะครับ ก็ไปสมัครได้นะครับก็เริ่มตั้งแต่อายุ18 ปีนะครับเหมือนที่ขอย้ำอีกครั้งนะครับก็เริ่มตั้งแต่เดือนกันยานะครับเดือนกันยาตั้งแต่เดือนกันยาเดือนนี้นะครับจนถึงมกรานะครับ
อืม
ไปสมัครได้นะครับอายุตั้งแต่18 ปีขึ้นไปนะครับ ไปสมัครที่สัสดีของอำเภอแต่ละอำเภอนะครับนั้นๆก็เป็นข่าวสารดีๆนะครับ มาเล่ามาบอกต่อนะครับ พี่น้องหรือว่าลูกๆหลานๆนะครับน้องๆท่านใดสนใจนะอยากไปสมัครนะครับอยากเข้ามารับใช้ชาตินะครับการเตรียมตัวก็ไม่มีอะไรนะครับ เตรียมตัวก็ออกกำลังอย่างเดียวนะครับเพื่อเข้ารับการฝึกเพราะทุกวันนี้เขาก็ฝึก น่าจะไม่นานนะครับประมาณ1 เดือนนะครับผม
1 เดือนแดดร้อนก็ไม่ได้ฝึกแดดมันเท่าไหร่
ส่วนเราถ้าเราจบ สมมุติว่าฝึกจบหรือว่า นะครับเป็นทหารหลังจากที่เราปลดประจำการ นะปลดประจำการมาแล้วเราก็จะได้ เป็นกองหนุนนะครับเหมือนเนี่ยอันนี้ของพรานบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นใบกองหนุนนะครับอันนี้จะเป็นใบสด8นะครับ นี่ถ้าปลดประจำการเรียบร้อยนะครับจะมีเขาจะให้มาทุกคนนะมัน
ก็แสดงว่าเขาจะเรียกกลับตอนไหนก็ได้แล้วใบนี้
ใช่ครับเพราะว่าเรามาเป็นกองหนุนอยู่แล้ว
<laughs> อืม
นะ
อืม
เป็นได้นะครับ แล้วก็เขาก็จะเรียกไปรับใช้ชาติได้อีกนะเพราะว่าเรามีใบกองหนุนนะพรานบ้านก็มีเห็นไหม
กำลังพลสำรอง
ถือว่าเป็นกำลังพล สำรองนะครับ เตรียมตัวเรียกได้ตลอดนะครับอันนี
แต่ลูกก็เสียละลูก้
พรานบ้านก็เก็บไว้ตั้งนานแล้วนะครับ เพราะว่าพรานบ้านนี้
ของนนท์นะ
ปลดประจำการตั้งแต่ปี 45 นะครับ อันนี้ใบสด8นะครับ ก็ถ้า น้องๆนะครับ ท่านใดที่สนใจนะอยากสมัคร อยากเข้ามารับใช้ชาตินะครับ ก็เตรียมตัวออกกำลังนะครับ ออกกำลังแล้วก็ฟิตร่างกายนะกายพร้อมใจพร้อมอย่างที่ว่านะครับ3อย่างนะ
กายพร้อมใจพร้อม
<laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับ มาได้ นะ กินให้อิ่มกินให้อิ่มนอนให้หลับนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอโอเคนะครับ3อย่างนี้ก็ สู้ได้นะครับ เอาอีกรอบหนึ่ง17 ปีบริบูรณ์นะครับ ไปรับใบสด9หรือว่าไปขึ้นใบทหารกองเกินนะครับผม18 ปีก็สมัคร มารับใช้ชาติได้นะครับเขาเริ่มสมัครนะครับ ตั้งแต่วัน ที่1นะครับ
อืม
1 กันยา
กันยา
ถึงมกรานะครับผมก็
ก็เปิดรับสมัครแล้ว
สนใจก็อย่าลืม ฝาก นะครับกดไลค์กดแชร์นะช่วยแชร์ประสบการณ์ นะบอกต่อพี่ๆน้องๆของเรานะครับ น้องๆของเรา ที่อยากเข้ามารับใช้ประเทศนะครับ รับใช้ชาติเพื่อปกป้อง ประเทศชาติครับผมปกป้องอธิปไตยนะสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากๆครับผม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ